ทักทายยามเช้าครับ พาพี่น้องไปยามดียาม ไปเบิ่งปลาลงแยงบ่ บรรยากาศข้าวเขียวๆ มื้อนี้บ่มีน้ำหมอกพี่น้อง วันนี้ไม่มีน้ำหมอกลงเลย ไปเบิ่งปลาพี่น้องว่าลงแยงบ่ บรรยากาศยามมื้อเช้า ข้าวเขียวๆ ยามเช้า บ่คือมื้อวาน มื้อวานน้ำหมอกลงหลายคัก มื้อนี้น้ำหมอกบ่มีเลยมื้อนี้ นี่พี่น้อง ข้าวกำลังถอก ข้าวมานใหญ่แล้ว อีกบ่หลายมื้อก็สิถอดออกมา ข้าวกำลังท้อง ข้าวตั้งท้องแล้วพี่น้องเอ้ย เดือนหน้านี่ก็คงพอเกี่ยว เบิ่งแยง มาเบิ่งพี่เบิ่งตอนเฮา มันปลาลงบ่ มีปลาลงบ่ บ่มีปลาลงพอโตเลย นี่พี่น้อง ดักปลาไป ดักปลาบืน บ่มีพอโตเลยมื้อนี้ วานหลายโตเติบ มื้อนี้บ่ได้พอโต ข้าวเขียวๆ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง แนมไปทางใดก็ข้าวเขียวไปทั่วทุ่ง สวยงามแฮง นี่พี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเฮา อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับข้าวกับน้ำ อยู่กับอากาศบริสุทธิ์ พี่น้อง ข้าวมานนะ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็คือว่าเขากำลังตั้งท้อง